ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหกบยางฮอร์นฟรอกนะครับ อย่างใหญ่ โอ้โห จับข้างตะลิ่งนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ในกล้องนะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะครับผม เต็มเต็มปากเลย กบยางฮอร์นฟรอกนะครับ ของน้าเมธนะครับผม นี่ กบยางฮอร์นฟรอกนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดพอดี นี่นะครับผม ผลงานของน้าเมธนะครับ กบยางฮอร์นฟรอกนะครับผม ตัวสีขาวนะครับ ขาวชมพูนะครับ นี่นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับแต้มนี้เลย นี่นะครับผม ไซส์สวยอีกแล้วนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านกบอลฟิชชิ่งอำเภอรัตภูมินะครับผม นี่นะครับ กบยางฮอร์นฟรอก โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ